สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Chart Insight Afternoon นะครับ ประจำวันสุดท้ายนะครับของเดือนมิถุนายนนะครับ หรือว่าวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ผมก็มาอัปเดตตลาดในช่วงบ่ายเหมือนเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาในช่องของตัวคอมเมนต์นะครับใน Facebook Live ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เรามาอยู่กันที่ในส่วนของหน้า Market Map กันก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับปิดภาคเช้าไปที่ระดับ 1,595 เนี่ย ตัวกลุ่มหุ้นนะครับ ผมจะเห็นว่าในกระดานเนี่ยครับจะเห็นว่าการบวกเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนะครับ ผมไปในทุกๆ sector เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้บวกขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะแทบจะเรียกได้ว่ากระจายกระจายตัวกันนะครับ แต่ว่าตัวที่บวกขึ้นมาเด่นๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของตัว SCC นะครับกับตัว SCGP นะครับผม2ตัวนี้นะครับที่ดึงให้กลุ่มของเขาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะครับ มากกว่า 1% นะครับส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ย จะเป็นลักษณะของการ ฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาเยอะนะครับผม โอเคนะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันที่ตัวภาพนะครับในทางเทคนิคของตัวตลาด Set Index กันนะครับ เราเปิดตัวกราฟที่เป็นราย 60 นาทีขึ้นมาก่อนนะครับเราจะเห็นว่าตรง 60 นาทีตรงนี้นะครับผมในภาพที่เป็นรายชั่วโมงนะครับเส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นตรงนี้นะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็น สีส้มนะครับกับสีชมพูนะครับ มันจะไปอยู่ที่ตรงบริเวณ 1,600 จุดพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดัชนีนะครับยังฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่านระดับดังกล่าวแล้วก็เป็นการฟื้นตัวขึ้นมาทดสอบในครั้งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็เลยประเมินว่ามันยังไม่ผ่านในรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็เรายังคงให้น้ำหนักนะครับทิศทางของตัว ดัชนี SET Index นะครับผม ลักษณะแกว่งตัวด้านข้างนะครับผมโดยกรอบเนี่ยก็คืออยู่ที่แนวรับนะครับจะอยู่ที่ 1,570 จุดนะครับส่วนแนวต้านก็คือ 1,600 จุดนะครับผมเราประเมินว่าน่าจะเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับเพื่อสะสมกำลังอยู่แล้วก็ในภาพหลักนะครับอย่างที่เราบอกกันเลยว่า 1,570 จุดนะครับถ้ายังไม่หลุดนะครับทิศทางเนี่ยมันจะเป็นการพักตัวเพื่อรอฟื้นตัวกลับในอนาคตนั่นเองนะครับผม แต่ว่าแนวต้านเนี่ยคือ 1,600 นะครับในบ่ายนี้นะครับอันนี้ย้ำว่าในบ่ายนี้นะครับน่าจะเห็นการชะลอตัวเกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็จะมีแนวรับแรกอยู่ที่ 1,590 นะครับแล้วก็ 1,585 นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวหุ้นใหญ่หรือว่าตัว Set 50 Index Future กันบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับ เช้านี้นะครับขึ้นมานะครับผมทดสอบตรงบริเวณแนวต้านนะครับที่ระดับ 955 นะครับผมคือตรงบริเวณนี้นะครับก็ในส่วนของตัว spot นะครับมันจะอยู่ที่ 961 นะครับแต่ว่าใน Set 50 ใน Future เนี่ยซึ่ง basis เขานะครับจะลบอยู่ประมาณ 6.56 จุดนะครับผมก็คงเป็นการติดนะครับผมระดับ 955 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปตามที่เราประเมินไว้เพราะว่าเราประเมินไว้ว่านะครับว่าตัวดัชนี Set 50 Index Future เนี่ย จะมีทิศทางครับเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอติดระดับดังกล่าวเนี่ยก็ประเมินว่าพอติดแล้วนะครับก็จะเป็นการแกว่งตัวในกรอบก็คือมีโอกาสได้เห็นการชะลอตัวลงมานั่นเองนะครับโดยที่แนวรับแรกของบ่ายนี้นะครับจะอยู่ที่ 950 จุดแล้วก็ 945 จุดนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวของกลยุทธ์เรานะครับเรามีพอร์ต short อยู่แล้วนะครับต้นทุนอยู่ที่ระดับ 950 จุดนะครับ ถือรอทำกำไรต่อนะครับไว้ที่ระดับ 945 นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนเมื่อทะลุ ระดับ 955 ขึ้นไปนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาต่อกันที่ในส่วนของ สักครู่นะครับเหมือน LIVE ใน Facebook ผมจะค้างนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อกี้คำถามมันค้างนะครับผมตอนนี้ผมเห็นคำถามแรกนะครับเป็น iNet กับ CHG นะครับผม ถ้าเกิดใครที่นักลงทุนท่านใดที่พิมพ์คำถามมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับรบกวนช่วยพิมพ์เข้ามาอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้คำถามมันค้างนะครับทีนี้เรามาต่อ กันในส่วนของหุ้น Midday Trading นะครับผม ตัวแรกนะครับตัว Midday Trading นะครับเราเลือกมาคือตัวSTPI นะครับผม STPI ในเช้านี้นะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเราจะสังเกตว่า STPI เนี่ย ทิศทางนะครับเขาจะค่อยๆยกฐานขึ้นมาเล่นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่พักตัวสะสมกำลังนะครับ ล่าสุดเนี่ยทะลุระดับ 4.90 บาทขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้นะครับราคาเนี่ยเราประเมินว่า ด้วยความที่ทิศทางเดิมนะครับเป็นลักษณะของ Sideway Up นะครับเราก็ประเมินว่าในระยะสั้นเนี่ยตัวของราคานะครับกำลังขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณแนวต้านนะครับผมที่ระดับ5.15 บาทนะครับจนถึงระดับ5.25 บาทนะครับหรือเส้นด้านบนนั่นเองนะครับก็มองว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจนะครับ upside เริ่มเปิดกว้างหลังจากที่ยืน 4.90 บาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็จุด stop loss นะครับจะอยู่ที่ระดับ 4.80 บาทนะครับ ตัวนี้เพิ่งทะลุขึ้นมานะครับผมเราเลยเลือกมาในบ่ายนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับผม ก็คือตัวของตัว TQM นะครับ TQM ตัวราคาเนี่ยเพิ่งทะลุมาเช่นเดียวกันนะครับผม TQM เนี่ยราคานะครับทะลุระดับแนวต้านแรกนะครับที่ระดับ 121.50 บาทขึ้นมานะครับก็เป็นการดึงรอบของการฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับโดยที่แนวต้านถัดไปเนี่ยก็คือเส้นที่ตีไว้ด้านบนนะครับ 127.50 บาทแล้วก็130 บาทนะครับก็ประเมินว่าในระยะสั้นเนี่ยตัวราคาเนี่ยกำลังขึ้น ไปทดสอบระดับดังกล่าวนะครับ แนวรับก็คือ 121.5 นะครับจุด stop loss คือ 119.50 บาทนะครับผม โอเคนะครับก็วันนี้ก็เรามองว่าตัวดัชนี Set 50 แล้วก็ตัว Set Index เนี่ยเป็นการเปิดตัว sideway นะครับตัว Set 50 เนี่ยมีแนวต้าน ที่ติดนะครับผมก็คืออยู่ที่ระดับ 1,600 จุดนั่นเองนะครับส่วน Set 50 เนี่ยคือระดับ 955 นะครับเราประเมินว่าเป็น sideway นะครับแล้วก็หุ้นเราที่เราเลือกมาประจำบ่ายนี้นะครับเป็นหุ้นที่เพิ่งทะลุแนวต้านขึ้นมาทั้ง2ตัวเลยนะครับเป็นตัว STPI นะครับกับตัว TQM นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยนะครับผมโอเคนะตอนนี้คำถามก็วิ่งเป็นปกติแล้วนะครับถัดมา คำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกเป็นตัว iNet นะครับ iNet นะครับมีแนวต้านอยู่ที่ตรง4.26 บาท นะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับก็ขึ้นมาทดสอบหลายรอบแล้วนะครับต้องรอการยืนยันโดยการปิดคือยืนปิดเหนือไปเลยนะครับผมถ้าเกิดยังไม่ปิดเหนือเนี่ยยังคงให้น้ำหนักการแกว่งตัวเป็นลักษณะไซด์เวย์นะครับโดยที่แนวรับด้านล่างคือ3.70 บาท แนวต้านคือ4.26 บาท นะครับผม CHG นะครับ CHG ก็อย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับ เพราะว่าตัว CHG นี้ก็มีนักลงทุนถามเข้ามาทุกวันเลยครับ ตัว CHG ครับทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ระดับปัจจุบันเนี่ยเป็นระดับที่เป็นระดับ all time high ของเขานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่มีอยู่นะครับก็ยังถือต่อไปได้ แล้วก็ใช้เทคนิคในการใช้ตัว trailing stop loss ในการล็อกกำไรนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีนะครับแนวรับอยู่ที่3.70 บาทนะครับผม มานะครับ KBank นะครับผมตัว KBank ลงมาที่ฐานแนวรับนะครับ ตรงบริเวณ 118 บาทนะครับ เราประเมินว่าตรงบริเวณนี้นะครับ น่าสนใจในการเข้าสะสมนะครับ ก็ลงมาเนี่ยระดับบริเวณนี้นะครับ สามารถเข้าสะสมได้เลย แล้วก็เป็นการสะสมที่สามารถเป็นการถือที่ระยะเวลาเนี่ยกลางถึงยาวได้เลยนะครับสำหรับต้นทุนบริเวณนี้นะครับ มาSTBI นะครับ วันนี้เราเพิ่งเลือกเป็น Midday Trading นะครับ ถัดมาเป็นตัว ADD ครับ ADD เป็นหุ้น all time high เช่นเดียวกันนะครับผมลักษณะของหุ้น all time high ก็คือฟื้นตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่แนวรับของตัวADD นะครับ ระดับแรกเนี่ยค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ 26.50 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้ trailing stop loss นะครับผมก็คือดูว่าราคาเนี่ยหลุดสักเส้นค่าเฉลี่ย 10 ลงมาเนี่ย ถ้าใครที่มีนะครับ ก็เป็นการขายล็อกทำกำไรนั่นเองนะครับผม ถัดมา CK ครับ วันนี้ CK ลงมาครับตรงแนวรับฐานเดิมนะครับ ตรงบริเวณ 19 บาทนะครับ เราก็มองว่าตรงนี้นะครับ จะมีโอกาสได้เห็นการเกิด technical rebound เกิดขึ้นนะครับ โดยที่แนวต้านแรกจะอยู่ที่ 19.40 บาทนะครับ ถัดไปที่ 20 บาท ทิศทางของตัว CK เป็นการพักตัวในแนวโน้มหลักที่เป็น sideway up นะครับผม TRUBB นะครับผมหลังจากที่หลุดระดับ2.90 บาทลงมาเนี่ยทิศทางจากเดิมที่เป็นขาขึ้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น sideway นะครับผมก็คือเปลี่ยนก็คือเสียรอบขาขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเสียรอบขาขึ้นเนี่ยจะยังไม่ลงเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น sideway ก่อนนะครับโดยที่แนวรับของตัว TRUBB นะครับคือระดับ2.66 บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่3บาทนะครับผมเนอนะครับเนอทิศทางยังคงเป็นลักษณะของขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ยืนนะครับไม่หลุดระดับ6.75 บาทนะครับก็กำลังฟื้นตัวนะครับโดยที่แนวต้านก็คือ7บาท30แล้วก็7.50 บาทนะครับถัดมานะครับเป็นตัว PK นะครับผม PK ตัว PK นะครับแนวรับอยู่ที่3บาทนะครับแนวต้านคือ3.50 บาทนะครับแต่ว่าการขึ้นมาในรอบนี้นะครับถ้าเกิดใครรับที่3บาทเนี่ยใช้ระดับ2.86 บาทเป็นจุด stop loss นะครับผมถ้าใครยังไม่หลุดเนี่ยราคายังอยู่ในรอบของการฟื้นตัวไปทดสอบระดับ3.50 บาทครับนะครับ ถัดมาไทยคมนะครับ ไทยคมนะครับก็ทิศทางนะครับเป็นลักษณะของการแกว่งตัว sideway นะครับเพราะว่าหลังจากที่หลุด 12.50 บาทลงมาเนี่ยทิศทางนะครับจากขาขึ้นก็คือเป็นลักษณะ sideway แล้วนะครับก็กำลังสะสมกำลังในรอบใหม่อยู่นะครับแนวรับอยู่ที่ 11 บาทแนวต้านแรกอยู่ที่ 12.50 บาทนะครับ มาเป็น IVL ครับ IVL ทิศทาง sideway เช่นเดียวกันนะครับแนวรับคือ 40 แล้วก็ 38.75 บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 42.50 บาท ITD นะครับทิศทางก็เป็นหลังจากที่หลุด2.60 บาทเนี่ยทิศทางเป็น sideway นะครับผมก็ใช้ระดับ2.60 บาทเป็นแนวต้านหลักของรอบนี้นะครับแล้วก็แนวรับของตัว ITD นะครับจะอยู่ที่ระดับ2.20 บาทแล้วก็2.10 บาท ตัว GPSC นะครับผมทิศทางคงเป็น sideway ในกรอบนี้อยู่นะครับก็คือหลังจากที่ปิด gap ตรงนี้ลงมาเนี่ยปิด gap ตรงนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการแล้วลงมาปิดแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของปกติในทิศทางที่เป็น sideway นะครับโดยที่แนวรับของตัว GPSC นะครับอยู่ที่ 70.50 บาทแนวต้านอยู่ที่ 76.50 บาทนะครับก็สามารถจับจังหวะเล่น trading ในกรอบได้นะครับ ตัว KBank ไม่ตอบไปแล้วนะครับถัดมาเป็นตัว HANA นะครับผม HANA เนี่ยตัวนี้ทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาหาแนวรับแนวต้านในรายชั่วโมงกันนะครับผม ตัว HANA นะครับแนวรับแรกของตัว HANA นะครับอยู่ที่ 67.50 บาทนะครับถัดลงมาที่ 65 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็คือ ระดับ72นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหุ้นที่ทำ all time high นะครับผมดูจากภาพที่เป็น กราฟในรายวีคจะเห็นว่าราคากำลังสร้างจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับผม ก็ถ้าใครที่มีอยู่นะครับผมก็ใช้ trailing stop loss นะครับอาจจะเป็นการหลุดระดับ 65 บาทลงมาเนี่ยก็เป็นการขายแล้วการทำกำไรแต่ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่มีก็ใช้ระดับตรงใกล้ๆ65 บาทในการเข้าสะสมนะครับผม Origin นะครับผม Origin แนวต้านของตัว Origin นะครับอยู่ที่ระดับ 9.60 บาทนะครับทิศทางเนี่ยประเมินว่าเป็น sideway นะครับโดยที่แนวรับก็คือตรงระดับ ที่ 8.65 บาทนะครับแต่ว่าจะเห็นว่ากรอบการแกว่งตัวเนี่ยประมาณ1บาทสามารถเล่น trading ในกรอบได้นะครับ SPRC นะครับตัวนี้เคยเลือกมาเป็น Swing Trading ด้วยอ๋อขออภัยนะครับเคยเข้าสัญญาณตัว Hero Signal นะครับแต่ว่าไม่ได้ของนะครับก็ระดับราคาเนี่ยลงมาใกล้แนวรับนะครับอยู่ที่ 9.50 บาท 9.60 บาทนะครับระดับตรงนี้มีโอกาสได้เห็นการเกิด Technical Rebound เกิดขึ้นนะครับแนวต้านแรกอยู่ที่ 10.20 บาทแล้วก็ถัดไปที่ 10.70 บาทนะครับ มาดูที่กลุ่มเดินเรือกันบ้างนะครับ กลุ่มเดินเรือนี่แข็งแกร่งกันทุกตัวเลยนะครับ ก็คือย่อตัวลงไปเนี่ย ไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 25 เลยนะครับ ถือว่าย่อตัวสะสมกำลังได้ค่อนข้างไม่เสียทรงนะครับ ตัว PSL นะครับผมก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ถือว่าจริงๆแล้วฟื้นตัวขึ้นมาได้เยอะกว่าที่ประเมินไว้นะครับ เพราะตอนแรกเราประเมินไว้แนวต้านอยู่ที่ระดับ 20.20 บาทนะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทิศทางเนี่ย ทิศทางแข็งแกร่งนะครับ โดยที่แนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ 22 บาท แล้วก็ ฟื้นตัวได้ดีกว่าคาดระดับนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้เห็นการทะลุผ่านแนวต้านที่ 22 บาทด้วยนะครับ ถัดมาเป็น TTA นะครับ กลุ่มเดินเรืออีกตัวหนึ่งนะครับผมกลุ่มเดินเรือสำหรับตัว TTA ตัวนี้นะครับ ไม่เหมือน PSL ครับ เพราะว่าตัวนี้หลุดระดับเส้นค่าเฉลี่ย 25 ลงมานะครับ ก็ทิศทางในทางเทคนิคนะฮะคือค่อนข้างที่จะ สู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับผมก็คือสู้ตัว PSL ตัวเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ก็ประเมินว่าตัวนี้ยังเป็นไซด์เวย์อยู่นะครับแนวต้านคือตรงบริเวณนี้เลย 17 บาทนะครับ เว้นแต่ว่าจะขึ้นไปยืนเหนือ 17 บาทได้ในวันนี้นะครับผมถึงจะทิศทางเนี่ยจะเริ่มกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 15 บาท มาเป็น SBI นะครับ SBI ยังคงแกว่งตัวในกรอบเดิมนะครับแนวรับด้านล่างคือ 4.60 บาท แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 5.20 บาทนะครับ ก็ยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ เป็นการแกว่งตัวในกรอบนะครับผม VGI นะครับทิศทางเป็น sideway down นะครับผมเพราะว่าจะเห็นว่าการฟื้นตัวในรอบที่ผ่านมานะครับทำจุดสูงสุดหรือว่า high เนี่ยที่กดลงมานะครับ แล้วก็การพักตัวในรอบล่าสุดเนี่ยเป็นการหลุดแนวรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางเป็น sideway down นะครับ แนวต้านคือ 6.60 บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ 5.75 บาทนะครับผม มาตัวราชบุรีนะครับผมราชบุรี ทิศทางเนี่ยลักษณะเป็นลักษณะของการพักตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันใกล้ๆฐานเดิมนะครับ ผมก็ ถ้าใครที่ จับจังหวะนะครับ สามารถถือว่า <coughs> จับจังหวะในการลงทุนในระยะยาวกลางถึงยาวเนี่ยตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นจังหวะในการเข้าสะสมได้นะครับผมแนวรับก็คือ 43 บาทนะครับผมส่วนแนวต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ 46 นะครับ Kerry Express นะครับผม Kerry Express แนวรับของตัว Kerry Express นะครับอยู่ที่ 37.75 บาท สตางค์นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 43.50 บาท ถัดมา CPF นะครับผม CPF หลังจากที่หลุดระดับ 27 บาทลงมาก็ทิศทางเป็น sideway down นะครับ แต่ว่าตัว CPF เนี่ย downside ไม่ได้เยอะนะครับแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่ระดับ 25.50 บาท มาเอเชียซอฟนะครับผม เอเชียซอฟนะครับแนวรับของเขานะครับอยู่ที่ 12.40 บาทนะครับ แล้วก็ระดับถัดลงไปเนี่ยคือระดับ 11.90 บาทนะครับผมระดับนี้นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 13.40 บาทนะครับ มาเป็น KTB กันบ้างนะครับผมKTB นะครับแนวรับของเขานะครับจะอยู่ที่ระดับ 10.70 บาทนะครับวันนี้ เหลื่อมลงมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าเหลื่อมลงมาไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ถือว่าเหลื่อมลงมาหลายวันแบบนี้เนี่ยถือว่าทิศทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็น sideway down นะครับผม แล้วก็ระดับ 10.70 บาทนะครับถ้าเกิดไม่รีบขึ้นไปยืนให้ได้นะครับมีโอกาสที่เห็นการพักตัวลงต่อนะครับโดยที่แนวรับถัดไปนะครับอยู่ที่ระดับ 10.30 บาทนะครับ มา CAZ นะครับผม ตัว CAZ นะครับทิศทางเป็นลักษณะ sideway down นะครับผมโดยที่แนวต้านจะอยู่ที่ 2.76 บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ตรงบริเวณ 2.40 บาทนะครับ ถัดมาเป็นโซนิกนะครับผมเคยแนะนำเป็นหุ้นเด่นด้วยนะครับก็ทิศทางยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แนวต้านหลักเนี่ยอยู่ที่ 4.90 บาท นะครับส่วนแนวรับในรอบนี้นะครับระดับแรกอยู่ที่ 4.40 บาทนะครับแล้วก็ 4.10 บาทนะครับสำหรับตัวโซนิก ถัดมาเป็น NCH กันบ้างนะครับผมตัว NCH ก็ทิศทางจะเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็แท่งเทียนวันนี้นะครับ น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าตรงระดับ 1.73 บาทนะครับผมถ้ายืนปิดเหนือระดับ 1.73 บาทได้จะเป็นการยืนยันรอบของการ ฟื้นตัวนะครับโดยที่แนวต้านแรกคือ 1.84 บาทนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ 1.90 บาท นะครับ ก็ตัวนี้ติดตามระดับราคาปิดได้ครับถ้ายืนเหนือ 1.73 บาทได้หรือว่าถ้าใครที่ซื้อไปแล้วนะครับก็รอดูว่าถ้าวันนี้ปิดต่ำกว่า 1.73 บาทก็ทำการ stop loss ไปก่อนนะครับผม TVO นะครับ TVO นะครับหลักของเขานะครับจะอยู่ที่ 31.50 บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ33 บาทแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับคือ35 บาท ถัดมา DOD กันบ้างนะครับ DOD ทิศทางเป็น Sideway up นะครับ แนวรับ 13.70 บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่ 15.20 บาทนะครับแล้วก็ 15.80 บาท มาตัว global นะครับผมตัว global นะครับคือตรงบริเวณนี้เลยนะครับ20บาท50 20บาท60นะครับวันนี้เหลื่อมลงมาเล็กน้อยนะครับถือว่า ยังพออารมณ์เหลือกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเหลื่อมลงมาสัก 2-3 วันติดเนี่ยอันนี้ ไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ว่าวันนี้ยังถือว่าอารมณ์เหลือได้แต่ว่าต้องดูระดับราคาปิดวันนี้นะครับถ้ายังยืนปิดระดับนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ในระดับไปนะครับจะอยู่ที่ระดับ19บาท60นะครับผม KTC นะครับผม KTC ประเมินว่าเป็นแกว่งตัวไซด์เวย์นะครับแนวต้านคือตรงระดับ70บาทนะครับส่วนแนวรับของเขานะครับจะอยู่ที่ระดับ65เป็นระดับแรกนะครับแล้วก็ระดับหลักเลยนะครับอยู่ที่62.50 บาทนะครับ ถัดมาเป็นตัว PRM นะครับ PRM ทิศทางเป็น sideway down นะครับ แล้วก็แนวรับด่านสุดท้ายที่ไม่ควรหลุดเลยนะครับคือระดับ6.90 บาทนั่นเองนะครับผมห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยทิศทางหลักจะกลับมาเป็นลบแล้วนะครับผม มาเป็น MCS นะครับ MCS นะครับทิศทางเป็น sideway up นะครับผม sideway up นะครับ แนวรับของตัว MCS เนี่ยอยู่ที่ตรงบริเวณ14บาทนะครับแล้วก็ถัดลงไปที่13.60 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็คือระดับหลักนะครับผม15.50 บาท มาเป็นตัวเอเชียนกันบ้างนะครับผมเอเชียนทิศทางเป็น sideway up นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะครับผมระดับ66.80 บาทนะครับ ดูผิดนะครับ16.80 บาทนะครับผมคือระดับแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับของเขานะครับอยู่ที่ระดับแรก15.40 บาทนะครับแล้วก็ระดับถัดไปอยู่ที่14.40 บาทนะครับผมPTG นะครับอันนี้ น่ากังวลนะครับผมเพราะว่าราคานะครับหลุดระดับ18.70 บาทลงมานะครับซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับผมการที่หลุดลงมาแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่รีบกลับไปยืนครับทิศทางหลักเนี่ยจะเริ่มกลับมาเป็นลบนะครับผม สำหรับตัว PTG นะครับ ถัดมาแบมนะครับผมแบมทิศทางยังเป็นไซด์เวย์นะครับแล้วก็แนวรับ18.40 บาทเนี่ยถือว่ายังคงยืนได้อยู่นะครับก็แนวต้านจะอยู่ที่19.30 บาทนะครับทิศทางเป็นไซด์เวย์นะครับ เดลต้านะครับผมหุ้นที่ชุดดัชนีขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ทิศทางตัวของตัวราคาเนี่ยไปติดแนวต้านนะครับตรงบริเวณ ระดับ590นะครับผมก็แนวรับของตัวเดลต้าเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ530นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่590นะครับตัวนี้ก็แกว่งตัวผันผวนนิดนึงนะครับสำหรับตัวเดลต้า ถัดมาเป็น PMO นะครับ PMO แกว่งตัวไซด์เวย์นะครับแนวรับคือ3.30 บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่4บาท ถัดมาปตท GC นะครับผมที่ GC ตรงนี้นะครับเป็นฐานแนวรับหลักเลยนะครับตรงระดับ58บาทนะครับส่วนแนวต้านแรกอยู่แถวๆนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมคือ60บาท50นะครับก็แนวรับ57บาท58บาท57บาท75จนถึงระดับ58บาทนะครับผมแนวรับของตัวปตท GC ถัดมาเป็นศักดิ์สยามนะครับ ศักดิ์สยามเนี่ยทิศทางเนี่ยถือว่าเป็นเชิงลบแล้วนะครับหลังจากที่หลุด10บาท40ลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ราคาเนี่ยมันเริ่มเห็น divergence เกิดขึ้นใน RSI นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้เห็นการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับ แต่ว่าแนวต้านก็คือระดับที่หลุดลงมาคือ10บาท40นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่9บาท80นะครับผมสำหรับตัวศักดิ์สยาม มาตัว Color นะครับ Color ทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นมาในรอบนี้เนี่ย เริ่มเห็น Divergence เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดขึ้นตรงบริเวณแนวต้านหลักนะครับที่ตรง2บาท50ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นไปแตะ2บาท50เนี่ยมองว่า สามารถใช้เป็นจังหวะในการขายทำกำไรได้นะครับผมสำหรับตัว Color ส่วนแนวรับของตัว Color นะครับจะอยู่ที่2บาท14นะครับแล้วก็1บาท90นะครับสำหรับตัว Color RBF นะครับทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับแนวรับคือ20บาท60นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราวัดเป้านะครับผมจากกรอบการแกว่งตัวนะครับผมกรอบการแกว่งตัวในช่วงนี้นะครับก็คือ แนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ26บาท60ส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ระดับ17บาท20นะครับผมก็บวกลบกันแล้วน่าจะได้ประมาณ3บาท40สตางค์นะครับผมบวกขึ้นไปจากระดับ20บาท60นะครับบวกไปอีกสักประมาณ3บาท40เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ24บาทนะครับผมเป็นเป้าในทางเทคนิคนะครับสำหรับตัว RBF นะครับ ถัดมา IIG นะครับผมหุ้นเด่นของเราในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นหุ้น Swing Trading ด้วยนะครับทิศทางเป็น Sideway Up นะครับแนวรับคือ26บาท50แนวต้านอยู่ที่ตรง28บาทจนถึงระดับ28บาท50นะครับ มาไทยลีนะครับผมไทยลีแนวรับอยู่ที่ระดับ3บาท30นะครับต้นทุน3บาท90สามารถใช้จังหวะลงมาที่3บาท30เนี่ยสามารถเข้าซื้อถัวเฉลี่ยได้เลยนะครับผม ถัดมาเป็น Noble นะครับ ทิศทางไซด์เวย์นะครับผมแนวรับอยู่ที่7บาท25นะครับแล้วก็7บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ7บาท90แล้วก็8บาทนะครับผม Leo นะครับ Leo ทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 10.80 บาทนะครับแล้วก็รอบนี้พักตัวสะสมกำลังลงมารอบนึงแล้วนะครับการขึ้นไปเนี่ย นะครับมีโอกาสทะลุผ่านด้วยนะครับผมเพราะว่าสะสมกำลังเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแนวรับแรกของตัว Leo นะครับคือ10 บาทนะครับแล้วก็แนวรับหลักอยู่ที่ 9.50 บาทนะครับ เห็นนะครับวันนี้คำถามก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับนักลงทุนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กันกดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ